ตลาดซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตัวแทนโมซาลาห์ลิเวอร์พูลเล็งคว้าสตาร์เวสต์แฮมร่วมทัพ สื่อสเปนเผยลิเวอร์พูลเล็งแข้งเวสต์แฮมถ้าโมซาลาห์โยกไปเล่นในซาอุดิโปรลีกซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลสนใจจะดึงโมฮัมเหม็ดคูดูสปีกตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพหากเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อาจตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจากจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานของฟิชาเคสสื่อของสเปนซาลาห์ในวัย สามสิบเอ็ด ปีซึ่งเหลือสัญญากับหงแดงถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตกเป็นข่าวอาจลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามเจอร์เกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันรวมถึงการกลับมาบริหารทีมของไมเคิลเอ็ดเวิร์สก็น่าจะมีผลเช่นเดียวกันเพราะมีแนวโน้มที่จะไม่ต่อสัญญากับนักเตะที่อายุเยอะแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซาร่าถูกทีมในซาอุดิอาระเบียตามล่าตัวเขาอย่างหนักแต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการปล่อยแม้จะให้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทก็ตามอย่างไรก็ตามในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมจากซาอุดิโปรลีกน่าจะกลับมายื่นข้อเสนอซื้อซาร่าอีกรอบและมีรายงานว่าตัวเลขครั้งใหม่อาจจะสูงระดับ สองร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวทำให้มีโอกาสสูงที่หงแดงจะปล่อยตัวขณะที่นักเตะเองก็พร้อมไปเล่นในซาอุดิโปรลีกสำหรับคูดูสในวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว เจ็ด ลูกจากการลงสนาม ยี่สิบแปด นัดรวมทั้งติดทีมชาติกาหน้าไปแล้ว สามสิบสอง นัดทำไป สิบเอ็ด ประตูนะครับ เปิดศึกนอกสนามลิเวอร์พูลร่วมแจมคว้าตัวแบรดลีย์ล็อกโก้ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสามสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกที่สนใจคว้าตัวแบรดลีย์ล็อกโก้แบ็กซ้ายของทีมแบลสในลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมทัพตามรายงานข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวแบรดลีย์ล็อกโก้นักเตะของแบลสทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสโดยทีมหงแดงประทับใจกับฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ทีมลิเวอร์พูลเตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตซึ่งดูเหมือนว่าแบรดลีย์ล็อกโก้คือนักเตะที่มีศักยภาพและสามารถเข้ามายกระดับทีมรวมไปถึงพัฒนาเป็นฟูลแบ็กระดับท็อปได้ปัจจุบันลิเวอร์พูลมีแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเป็นตัวเลือกลำดับหนึ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่แล้วขณะที่คอสตาซิมิกาสรับบทเป็นแบ็กซ้ายสำรองแต่ทว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทีมหงแดงต้องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจากการที่แอนดรูว์โรเบิร์ตสันประสบปัญหาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้แม้ว่ามูลค่าของแบรดลีย์ล็อกโก้จะไม่ได้มีการเปิดเผยแต่ทว่าทีมที่ต้องการแข้งรายนี้อาจจะต้องยอมทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อดึงตัวเขามาร่วมทัพเนื่องจากกองหลังรายนี้มีสัญญากับต้นสังกัดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด เลยทีเดียว ทางนี้นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีอีกสองทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกคือแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ต้องการดึงตัวกองหลังรายนี้เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์เช่นเดียวกัน ย้ายอีกรอบลือหึงลิเวอร์พูลหวังซิลกอร์ดอน เดลิสตาร์ตีแผ่ลิเวอร์พูลเตรียมแผนทาบทามแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวจี๊ดของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมในซีซั่นหน้าหลังจากที่สาลิกาดงตั้งท่าจะขายนักเตะออกจากทีมเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและป้องกันการละเมิดกฎด้านการเงินสื่อเมืองผู้ที่เจ้าดังรายงานว่าลิเวอร์พูลในยุคของกุนซือคนใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ทีมเฟเยนูร์ดที่จะย้ายมาคุมทีมแทนเจอร์เก้นคล็อปวางแผนเสริมทัพเอาไว้แล้วโดยปิ๊งฝีเท้าของกอร์ดอนอดีตดาวเตะของเอฟเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองที่ย้ายไปสร้างชื่อในสังเวียนเซนต์เจมส์พาร์คได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นแรกถึงขนาดติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของกุนซือแกเร็ธ เซาเกตไปแล้วเดลี่สตาร์ระบุว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีมีโอกาสย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์เป็นนักเตะใหม่รายแรกของเจ้านายชาวดัชเนื่องจากทีมอีสานเมืองผู้ดีซอท่าพร้อมขายดาวดังออกจากทีมจำนวนหนึ่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ซึ่งน่าจะมีอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนรวมอยู่ด้วยเพื่อแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโตป้องกันไม่ให้สโมสรโดนลงดาบข้อหาละเมิดกฎการใช้จ่ายนะครับสำหรับกอร์ดอนนับตั้งแต่ย้ายมาเป็นดาวเตะของนิวคาสเซิลเขาพัฒนาฝีเท้าอย่างรุดหน้าถึงขนาดยิงในลีกไปแล้วสิบลูกและสร้างโอกาสทำประตูสิบครั้งจนกลายเป็นคนโปรดของสาวกทูนอาร์มี่อย่างรวดเร็วแถมได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรไปหมาดๆด้วยนะครับและที่สำคัญกอร์ดอนเป็นแฟนหงแดงมาตั้งแต่แรกและเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของเรดแมชชีนแต่ถูกปล่อยตัวในวัย สิบเอ็ด ปีจนทำให้เขาสร้างชื่อกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินแทนล่ะครับทั้งนี้แม้เดอะแม็กพายส์เพิ่งดึงตัวกอร์ดอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเจ็ดสิบ ล้านบาทและมีสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก แต่คาดว่าเจ้าของสโมสรสัญชาติซาอุดิอาระเบียอาจตัดสินใจขายดาวดังออกจากทีมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง รายซึ่งพวกเขาเชื่อว่ากอร์ดอนหรือไม่ก็อิซักจะทำให้ทีมได้รับค่าตอบแทนอย่างงดงามที่สุดไม่เพียงเท่านั้นบรูโน่ กิมาไลส์กองกลางทีมชาติบราซิลเป็นสตาร์ของทีมอีสานอีกรายที่ตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเช่นเดียวกับอิซักด้วยนะครับ ทำงานเร็วมากลิเวอร์พูลยุคสล็อตลิสต์ดาวดังยุโรปอีกรายเสริมทัพ ลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งของยูเวนตุสโดยหลังจากที่ทัพหงแดงประกาศแต่งตั้งอาร์เนอร์สล็อตเข้ามารับหน้าที่คุมทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปอย่างเป็นทางการในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ทำให้เริ่มมีข่าวการเสริมทัพเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวกันหน้านี้สล็อตลิสต์รายชื่อโยอันบากาโยโกตัวรุกริมเส้นของ พี เอส วี ไอ โอเฟนเข้ามาร่วมทัพและหวังปิดดีลให้ได้เป็นดีลแรกนะครับล่าสุดสล็อตที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทีมก็ตกเป็นข่าวกับเฟเดริโก เคียซ่าปีกของเจ้ามาลายูเวนตุสอีกคนตามการรายงานข่าวจากทุตโตยูเว่ โดยทางเคียซ่าน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับซึ่งหงแดงชื่นชอบที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาหรือว่าเพลย์เมคเกอร์นะครับทางนี้เคียซ่าลงสนามให้กับยูเว่ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบหก นัดยิงไป เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ สล็อตเตรียมล่าลายเซ็นในทวารเฟเยนูร์ดแย่งกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล กุนซือใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างอาร์เนอร์สล็อตที่จะเข้ามาแทนที่เจอร์เกนคล็อปอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้จะไม่เสียเวลากับเป้าหมายแรกของเขาโดยตามรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์ Dutch Daily Telegraph ระบุว่าสล็อตต้องการจะเซ็นสัญญากับจัสตินไบโลผู้รักษาประตูของเฟเยนูร์ดโดยในทวารวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแล้ว แปด นัดขณะที่โรนัลด์คูมันเฮดโค้ชก็ได้รวมเขาไว้ในทีมชุดชั่วคราวสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยโดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ติดตามไบโลมาระยะหนึ่งแล้วโดยส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นของเขาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับลาซิโอแอตเลติโกมาดริดและก็เซลติกเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นที่สนใจแข้งดัชรายนี้แต่ยังต้องเผชิญกับการแข่งขันกับอาร์เซนอลที่อยากได้ลายเซ็นผู้รักษาประตูรายนี้เช่นเดียวกันเพื่อมากดดันราบิดรายาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมและแทนที่แอรอนแรมสเดลที่คาดว่าจะถูกขายออกไปแหละครับขณะเดียวกันทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลคาดว่าต้องเสียคาเววินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมและเตรียมย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาเลยอยากได้ผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อเข้ามาแย่งมือหนึ่งกับอาริซงเบเกอร์นะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม